ครับสวัสดีครับผมนายยศพัฒน์ศรีมัทนสพลนะครับ วันนี้ตอนนี้ขณะนี้ผมอยู่ที่ ริมโขงไทยลาวครับ ประเทศไทยกับประเทศลาวนะครับนี่ตอนนี้ผมอยู่ในฝั่งไทยเพียงที่เราเห็นคือ แม่น้ำโขงแล้วก็ที่เห็นนั่นไกลๆคือ ฝั่งลาวนะครับ ครับ หรือฝั่งปากซันนะครับปากซันปากซันนะครับนู่นครับ นู่นครับนะครับ แล้วก็ข้างหลังผมนี่ คือด้านที่เรามองไปด้านหน้านี่คือทิศตะวันออกนะครับคือฝั่งลาว แล้วเราของเราคือด้านหลังของเราคือทิศตะวันตกนะครับเดี๋ยวผมหันค่อยๆทางซ้ายมือนะครับเอ้ยทางขวามือนะครับเราไล่มานะครับ อันนี้เป็นทิศตะวันตกนะครับทิศตะวันตกเนี่ยตอนนี้ประมาณเวลาประมาณสัก4 โมงครับ4 โมงแล้วผมก็ ครับ นี่ครับ พี่น้องเรา เนี่ยชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับนี่คือฝั่งบึงกาฬนะครับ ฝั่งบึงกาฬ ครับนี่เขากำลังทำการปลูกนะครับ ปลูกมะเขือเทศนะครับ ปลูกมะเขือเทศนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับเป็นประมาณสัก ถ้าคิดก็ประมาณเกือบ200-300 ไร่ได้นะครับถ้ามองครับนี่คือฝั่งริมโขงฝั่งไทยนะครับนี่ฝั่งบึงกาฬนะครับฝั่งบึงกาฬ ตรงข้ามกับ นี่ที่เรามานะครับคือซอยอยู่ที่ โรงเรียนบึงกาฬเก่านะครับโรงเรียนบึงกาฬเก่าโรงเรียนบึงกาฬใต้นะครับนี่ครับเนี่ย ตรงมาเลยครับตรงมาเลยครับแล้วก็จะเห็นพี่น้องเราเนี่ยครับปลูก มะเขือเทศนะครับปลูกมะเขือเทศนะครับเนี่ยกำลังขึ้นค้างมาเยอะแยะนะครับ เนี่ยนะครับเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยผมจะให้ดูวิวรอบๆนะครับนี่ ที่เห็นคือมอเตอร์ไซค์ผมนี่คือกล้องอาจจะสู้แสงไม่ค่อยได้นะครับ ครับนี่ก็คือนะครับนี่คือ นี่นะทั้งหมดเลยครับยาวเลยครับตลอดทิวแถวยามริมโขงเลยนะครับนี่ครับ เนี่ยผมจะวนค่อยๆขวามาแล้วก็จะมาถึง เนี่ยริมเริ่มตลิ่งแล้วก็นี่คือฝั่งลาวน้ำโขงนะครับนี่ครับนี่ครับ เนี่ยบางครั้งเราปลูกเยอะแยะนะครับเดี๋ยวผมจะกลับคืนให้ดูคำรีวิวนะฮะนี่ฮะ นี่คือฝั่งไทยนะครับนี่คือฝั่งไทยนะครับ นี่คือฝั่งไทยนะครับ ฝั่งไทยนี่อุดมสมบูรณ์มากเลยครับพี่น้องเราขมักเขม้นมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงที่สวยๆก็เยอะแยะตอนนี้แต่ผมอยู่ฝั่ง ติดริมโขงครับนี่ติดกับแม่น้ำโขงเลยนะครับ นี่พี่น้องเรากำลังทำงานขมักเขม้นเลยนะครับเห็นนะครับไกลๆ ผมก็ตามไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่ามันสู้ แสงก็ไม่ค่อยไหวนะครับนี่ครับพี่น้องเขากำลังปั๊มเสียงดังปั๊มน้ำเพื่อฉีดมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศ นะครับนี่ครับ อ๋อเสียงวิทยุเปิดสปอตโฆษณาผมเอง พี่น้องก็ฟังขึ้น93.25นะครับ ซึ่งกำลังโฆษณาของบ่าวบนครับ มาฟังโฆษณาสปอตเราสปอตเรา พี่น้องก็ฟังวิทยุทรานซิสเตอร์ครับนี่ฮะแต่ผมก็จะวิวให้ดูน้ำโขงนะครับ นะครับนี่ครับ นะครับนี่ก็สิ่ง นี่ เนี่ยนะน้ำโขงนะครับถ้าฝั่งที่ใต้นี่ทางมุ่งไปก็คือมุ่งไปที่ บุงคล้านะครับเนี่ยที่ใต้ถ้าอยู่ทางซ้ายมือนะครับอยู่ทางซ้ายมือที่ใต้นะครับโอ้มีขอนไม้โอ้ขอนไม้ลอยมา ตกใจหมดเลยคิดว่าพญานาค <laughs> โอ้ขนลุกเลยนะครับเพราะกล้องซูมไม่ได้ใช้กล้องมือถือนะครับ นะครับ ฝั่งขวามือก็คือ ฝั่งขวามือ ก็คือฝั่ง บึงกาฬถ้าฝั่งซ้ายมือก็ไปทางบุงคล้านะครับ บึงกาฬ บึงกาฬชัยพรบุงคล้านะครับถ้าฝั่งขวามือก็ บึงกาฬ หอคำ บึงกาฬหอคำ ปากคาดประมาณนี้ครับรัตนวาปีอะไรประมาณนั้นนะครับเส้นนี้นะครับเส้นนี้เส้นที่แม่น้ำโขงไปนะครับเนี่ยที่เราจะนะครับนี่ครับดูนะครับนี่คือปากซันนะครับนะครับเดี๋ยวไงผมขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้ผมมา survey พื้นที่นะครับว่า พื้นที่จังหวัดบึงกาฬของเรานั้นและฝั่งลาวนะครับเป็นยังไงนะฝั่งลาวไม่ได้ปลูกเลยนะครับตอนนี้เป็นต้นไม้นะครับแต่ฝั่งไทยนี่หนาพึบเลยนะครับหนาพึบเลยฝั่งไทยนะฝั่งไทยนี่ ทำเกษตรกรรมหนาพึบเลยนะครับนี่ดูทางนี้ทางลงครับทางลง โอ้เนี่ยทางลงบึงโขงที่พี่น้องไปดูดปั๊มจากนี้ นะครับ พี่น้องดูดปั๊มอย่างนี้นะครับโอ้ชันมากค่อนข้างชันมากเลยนะครับชันมากเลย นะครับ โอ้ ครับนี่แม่น้ำโขงนะครับนี่นะครับโขงน้ำโขงนะครับน้ำโขง นะครับ โอ้บรรยากาศน่าเล่นมากเลยบรรยากาศน่าเที่ยวมากนะครับ น้ำโขงนะครับ โอ้ชันชันชันมากเลยชันมากเลยโอ้โหตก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 นะครับ โอ้โห พี่น้องเขาเอานี่กั้นไว้ครับกันมันพังนะครับกันพังนะครับ นี่โอ้ชันมากเลย ชันมากเลยนะครับเนี่ยฝั่งตลิ่งฝั่งนี้ที่เราเห็นเนี่ยคือฝั่งไทยนะครับ ฝั่งไทยนะครับ ฝั่งขวามือก็คือฝั่งลาวนะครับ ยังไงผมขอจบทริปนี้ด้วยแม่น้ำโขง ฝั่งบึงกาฬกับฝั่งปากซันนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ